สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปเกิดใหม่ในต่างโลกกัน โดยเราจะย้ายเซิร์ฟ คือถ้าเราออฟไลน์นานๆเนี่ยประมาณน่าจะ เจ็ดถึงสิบ วันไม่มั่นใจ จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาคือเราจะย้ายเซิร์ฟโดยที่จะได้โทเค็นที่เราเติมไปแล้วประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปด้วยนะครับ โอเคไปกันเลยโดยเราจะย้ายไปที่เซิร์ฟใหม่ล่าสุดทันทีเลยนะ มันจะเลือก Server ไม่ได้ แล้วก็จะเลเวลสิบทันที รับของรับของ อันนี้วันแรกเดี๋ยวจะมาผ่านด่านไปเรื่อยๆก่อน เปลี่ยนชื่อใหม่ก่อน เพื่อสิริความสิริมงคล อ่ะ มา มาเติมเงิน ใช้โทเค็นกันหน่อยสิ อ่ะ เติมไม่ได้ ยังไม่มีโทเค็น นี่ อ๋อ จะมีกิจกรรมตรงนี้เพิ่มขึ้นมา อีเวนต์ อ๋อ ต้องเลเวลยี่สิบก่อนถึงจะรับได้ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวไปเพิ่มเลเวลให้เสร็จก่อน อ่า เอาละ เลเวลยี่สิบแล้ว รับของก่อน เลเวล ไปดูโทเค็นสิ ได้หรือยัง ได้ ห้าพันหกร้อย ส่วนข้างล่างนี่ต้องเติมเงิน เติมให้ได้ชื่อเสียงก่อนถึงจะรับเป็นโทเค็นได้ โอเค ตามนั้น แพ็คแรกแน่นอน แม็กกี้ ตัวแบกต้นเกม แล้วก็เดี๋ยวไปอัพแม็กกี้ก่อนนะครับ
Oh, please, do tell me.
คือแม็กกี้เนี่ยตัวแบกต้นเกมเลยนะ เพราะงั้นผมจะอัพให้สุดเลย
Oh, please,
ตัวเดียวเลย
do tell me.
อัพนำไปก่อนเลย
You like me to curse?
มันจะผ่านด่านไวมากๆ อัพดาวแม็กกี้ให้เก้าดาวเลย
Oh, please, do tell me, who would you like me to curse?
แล้วก็ดันด่านต่อ อ๋อ แล้วก็เขาวงกตด้วย ยังไม่ได้ลงเลย ไป อ่ะ มาเปิดกาชากันหน่อยสิ จะได้แสงมืดกับเขาบ้างไหม
Raise the I'm
ส่วนแพ็คตรงนี้ ผมว่ามันคุ้มนะ ผมจะเลือก เน้นเลือกกล่องดนตรี แล้วก็ยาปลุกพลัง แล้วก็นกหวีด สามอย่างนี้ ผมจะกดทุกแพ็คเลยนะ แพ็คนี้ตั้งแต่เล่นมาเหมือนว่าเพิ่งเคยมีนะ แพ็คที่ให้เลือกอย่างเงี้ย ผมว่ามัน ผมว่ามันคุ้ม ผมเลยจะกดให้หมดเลย ไปโอเค วี พี เจ็ดละ เอามากาชาหาน้องแมงมุมหน่อย
身も心も捧げ、一生。
น้องมิโอ สิบตัว หืม ไม่ต้องลุ้น อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มาไหม <laughs> อย่าหวังดีกว่า เออ ก็ไม่ต้องลุ้นน่ะ อืม โอเค เรทปกติ สงสัยการันตีแน่นอน มีให้ซื้อไหม มีตัวเดียว อืม ทำสิบดาวได้ไหมเนี่ย หรือข้ามดีวะ
身も心も捧げ、
เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ
一生お仕えいたしますわ。ご主人様。
ไหนมาดูแพ็คเด้งกันหน่อยสิ มีอันไหนน่าสนใจมั่ง อันนี้ดูดีนะ เน้นที่หาที่มี Dream Stone ก่อน รับสมัครฝ่าย พวกตั๋วกาชาไม่ค่อย work นะ ผมว่า มันไม่มีลุ้นอะ ไม่คุ้ม อันนี้น่าสนใจ อันนี้มันมีแพ็คเลือด แพ็คเลือก แสงมืด แต่ถ้าเปลี่ยนตั๋วกาชาเป็น Dream Stone ก็คงดีกว่านี้ เด้งแรงเนี่ย อ๋อ น้องแม็กกี้กำลังทำงานเขาวงกต ยิงรัวๆ ผ่านรัวๆ อันนี้ Dream Stone น้อยไป ไอ้พวกนี้ผมข้ามหมด ก็น่าสนใจนะ ได้ Dream Stone สอง
A few moments later.
โอเค หลังจากเราปั้นมาทั้งวัน มาสรุปของวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่เลเวลห้าสิบสาม พลัง หกแสนเก้า เพชรเหลือประมาณ สามหมื่นแปดพัน โดยพรุ่งนี้จะมีกิจกรรม Spy Crisis ด้วย เพชรคงไม่พอใช้ แต่ตอนนี้ วี ไอ พี เราอยู่ที่ วี ไอ พี เก้า สามหมื่น ชื่อเสียง และตอนนี้เราเหลือโทเค็น หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน แต่คือผมยังรับไม่ครบนะ ไม่รู้ว่ามัน อันนี้รับครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะ เหลืออีกหกหมื่น เดี๋ยว แล้วผมใช้ไปเท่าไหร่ อันนี้ก็จำไม่ได้เพราะลืมอัดวิดีโอเหมือนกัน บางครั้งนะ เดี๋ยวถ้าผมรับครบแล้ว เดี๋ยวมาคำนวณให้ดูว่าผมใช้ไปเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะต้องเติมอีกแหละ มาดูทีมที่เราใช้กันดีกว่า ตัวแรกคือแม็กกี้แน่นอน ตัวแบกต้นเกมผมอัพสุดเลย ให้เลเวลสูงสุดด้วย แล้วก็ทำดาวสูงสุด เดี๋ยวก็คงขึ้นสิบดาว ต่อไปชิมิ อันนี้ผมใช้การ์ดสายมืดเลือกมาเลย เพราะว่าผมเปิดไม่ได้เลย ตัวนี้ก็ว่าจะทำสิบดาวแล้วก็ปลุกพลังห้าเพื่อแชร์ damage ทั้งทีมนะ ตัวนี้
Say hello to luck.
มันดีมาก
Don't worry, it won't bite you.
เชื่อมต่อพันธมิตรทั้งหมด
At least not yet.
ทำให้ตัวที่ทำ damage เดี่ยวอ่ะจะตีเราไม่ค่อยเข้าเลย ต่อไปออสวัน ตัวนี้คือได้มาตอนรับสมัครฝ่าย อาจจะใช้หรือไม่ใช้เดี๋ยวดูอีกที ถ้าได้ซ้ำๆก็อาจจะใช้นะ แต่ว่าคือถ้าชิมิแชร์ damage ทั้งทีมแล้ว แท้งผมว่ามัน ไม่ค่อยจำเป็นผมอัด damage ไปดีกว่า แต่ก็ยังไม่มีตัวอยู่ดีอ่ะ ส่วนอันนี้ไวโอเลต
Emperor above, Emperor below.
ได้มา ตอนรับสมัครฝ่ายเหมือนกันก็ใส่แก้ขัดไว้เฉย แล้วก็อายาโนะ อันนี้ผมจะทำสิบดาว
Our earthly experiences, no matter how grand or mundane,
เพราะว่าเดี๋ยว ต้องเติม แล้วก็จะได้ตัว ซ้ำมา แน่นอน
are but fleeting ripples in the ocean of existence.
ส่วนตัวนี้ใส่มาให้ครบทีมเฉย คือตอนนี้ผมกำลังดูว่าจะใช้ มิโอ
身も心も捧げ、一生お使いいたしますわ。
หรือไอ หรือโทโมเอะดี อืม แต่ผมเอียงไปที่มิโอนะ โทโมเอะอาจจะแรงแต่ว่ามิโอจะมี
身も心も捧げ、
จองจำอะทำให้ตึงศัตรูได้เหมือน
一生お使いいたしますわ。
แม็กกี้
ご主人様。
เพราะเดี๋ยวตอนหลังผมคงเอาแม็กกี้ออก แต่จริงๆตู้นี้ผมไม่ค่อยอยากเติม เพราะว่าจริงๆไม่ค่อยอยากได้สักตัวเลยตัวเนี่ย แต่ว่าไม่งั้นก็จะไม่มีตัวใช้อะ ไม่อยากปั้นตัวที่ไม่ได้ใช้ในอนาคต ไม่งั้นนาฬิกาทรายมันแพง เพราะเดี๋ยวยังไงผมทำแสงมืดล้วนทั้งทีมอยู่แล้ว เพราะว่าผมอยากได้โบนัสตรงจัดทีมตรงนี้ เนี่ย เผื่อคนไม่เคยไม่เคยเห็นนะ ตรงนี้จะมีโบนัสของทีม ถ้าแสงมืดล้วนลงมาอยู่ในทีมทั้งหกตัวเลย ก็ได้โบนัส เอช พี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ Attack ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น สีฟ้าสีเขียวแดงเนี่ย มันจะแยกสีกัน เช่น แสงมืดออกเป็น เขียวสองฟ้าสอง ก็คือ <coughs> โบนัสของฟ้าสองตัวก็บวก หกเปอร์เซ็นต์ Attack สี่เปอร์เซ็นต์ เขียวสองตัวก็บวก หกเปอร์เซ็นต์ Attack สี่เปอร์เซ็นต์ รวมกันก็เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ โจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะ ทุกคนเผื่อ เผื่อไม่เคยเห็นกัน เผื่อไม่ ไม่ได้เคยเข้ามาดูหน้านี้ ก็จัดทีมให้มัน balance ตรงนี้ด้วย มันได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะ ต่อไปคือตัวที่ผมอยากได้เนี่ย จริงๆคือตัวนี้เลย คนอื่นเขาได้กันเยอะแยะ แต่ผมไม่ได้สักตัวเลย กาชาเกลือมากอะทุกคน เอาเป็นว่า เอาวันนี้ผมอัปเดตเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าไม่ลืมอัดวิดีโอ ผมจะมาอัปเดตใหม่ โอเคครับ สวัสดีครับ